เครื่องดื่มชูกำลังควรดื่มไหมครับ เพราะผมดื่มวันละหนึ่งขวด จะส่งผลกับการออกกำลังกายไหมครับ
ถ้าถามว่าควรดื่มไหมนะครับผมอยากให้รู้จักตัวของเครื่องดื่มชูกำลังก่อนครับส่วนผสมหลักของมันนะครับผมมีอยู่ 2 อย่างหลักๆครับ1คือคาเฟอีนนะครับกับ 2 คือน้ำตาลในปริมาณที่สูงมากนะครับเวลากินปุ๊บมันจะรู้สึกกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงมีเรี่ยวมีแรงใช่ไหมครับแต่มันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับผมถ้าถามว่ากินทุกวันได้ไหมผมบอกเลยว่าไม่ควรนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรามีโอกาสเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็โรคหัวใจได้นะครับหรือบางทีเนี่ยนะครับผมอาจจะทำให้เรามีภาวะเป็นความดันโลหิตสูงได้นะครับดังนั้นนะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้อยากให้หลีกเลี่ยงตัวของเครื่องดื่มชูกำลังครับเพราะบางทีเนี่ยกินปุ๊บมันติดนะครับบางคนเนี่ยนะครับคือขาดไม่ได้เลยครับผมเวลาก่อนเล่นเวทเนี่ยผมเจอหลายคนที่แบบกระดกเครื่องดื่มชูกำลังนะครับแล้วก็ไปเล่นเวทครับโอ้โหรู้สึกมีเรี่ยวมีแรงมากเลยครับวันไหนไม่ได้กินเนี่ยคือไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับผมเนื่องจากว่าร่างกายมันติดน้ำตาลแล้วก็ติดในส่วนของคาเฟอีนครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าจะใช้อะไรเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถที่จะฝึกได้มีประสิทธิภาพนะครับคำแนะนำผมนะคือ 1. กล้วย ช่วยได้แน่ๆ 2 คือกาแฟดำนะครับ3คือเกลือชมพูนะครับ3อย่างนี้นะครับยึดติดเอาไว้นะครับผมสำหรับคนที่แบบมี budget จำกัดนะครับช่วยทำให้เราสามารถฝึกได้เข้มข้นดุเดือด แล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะครับ มีความทนทานแล้วก็มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นในขณะที่เราฝึก weight training นั่นเอง ส่วนไอ้เรื่องเครื่องดื่มชูกำลัง ถ้าเกิดว่าเว้นได้เว้นดีกว่าดื่มทุกวันมันก็ไม่ดีเนาะนะครับผมมีผลต่อสุขภาพของเราโดยตรงเลยครับ